PR พาเที่ยวพามาชมความสวยงามของทิวเขาและสายน้ำความสุขที่ไร้ที่ติที่ The Riverie by Katathani กันนะคะ
สมัครลงข่าวฟรีที่เว็บไซต์ prvariety.net ข่าวประชาสัมพันธ์ออนไลน์ ลงข่าวประชาสัมพันธ์ง่ายๆ ได้ด้วยตัวคุณเอง
The Riverie by Katathani เป็นโรงแรมระดับ 5 ดาวเบอร์ต้นๆของจังหวัดเชียงราย ได้รับรางวัลอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทย หรือรางวัลกินรี สาขาดีไซน์โฮเทลจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย และเป็นโรงแรมเพียงแห่งเดียวในไทยที่ได้รับรางวัลนี้ ที่ตั้งของโรงแรมเป็นเกาะกลางแม่น้ำกก ล้อมรอบด้วยทิวเขาและสายน้ำ วิวตอนพระอาทิตย์ขึ้นก็อบอุ่น วิวตอนพระอาทิตย์ตกก็โรแมนติก ภายในโรงแรมมีความสวยสดงดงาม ตกแต่งด้วยสไตล์ร่วมสมัย โดดเด่นด้วยการผสานวัฒนธรรมของล้านนา ซึ่งเราจะเห็นได้ตามจุดต่างๆของโรงแรมตั้งแต่ที่เราเข้ามาเช็คอินกันเลยทีเดียว ล็อบบี้และส่วนหน้าของโรงแรม ตกแต่งสไตล์ล้านนา มีทั้งบุษบก สัตภัณฑ์ การนำลวดลายหม้อดอก หรือบูรณคตะ ซึ่งเป็นพุทธสัญลักษณ์สำคัญล้านนา ผสมผสานเข้าไปตกแต่งในทุกรายละเอียดของโรงแรม บรรยากาศในโรงแรมนั้นให้ความรู้สึกโปร่งและอบอุ่นไปในตัว เพดานสูง หน้าต่างบานใหญ่ การให้แสงสว่างที่พอดี และการใช้โทนสีขาวน้ำตาล ครีม มีสีส้มมาตัดบ้างเพื่อให้สะดุดตา ทำให้ผ่อนคลายและเป็นกันเองเมื่อมาใช้บริการ ห้องพักของ The Riverie by Katathani เชียงราย มีให้เลือกพักถึง 271 ห้อง 6 รูปแบบ ซึ่งตกแต่งในสไตล์ล้านนาคลาสสิก Contemporary ใช้โทนสีอบอุ่น เฟอร์นิเจอร์ทันสมัย มีลายบูรณคตะ สีทอง ประดับตกแต่งบนหัวเตียง เก๋ไก๋ด้วยดีไซน์โคมไฟที่ลักษณะคล้ายตุง ให้ความเรียบหรูมีสไตล์ สิ่งอำนวยความสะดวกภายในห้องมีมากมาย ห้องพักเนี่ยกว้างขวาง รวมถึงที่นอน king size หลับสบายสุดๆ เรียกว่าดูดวิญญาณเราเลยก็ได้ จุดขายของห้องก็คือวิวแม่น้ำกก กับชุดโซฟาริมหน้าต่าง ทำให้คุณมองเห็นวิวพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้าได้แบบเต็มๆตา ห้องอาหาร Blossom คือห้องอาหารหลักที่ให้บริการแบบ all day dining ตั้งแต่มื้อเช้า ให้บริการแบบบุฟเฟ่ต์นะคะ อาหารเช้านานาชาติ มีอาหารหลากหลายและอร่อย ที่สำคัญก็คือจะมีอาหารพื้นเมืองทุกวันสลับสับเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆ เช่นข้าวซอย น้ำพริกหนุ่ม และอาหารที่ขึ้นชื่อ ต้มเลือดหมูจิงจูฉ่ายก็มีให้ทานในรายอาหารด้วยนะคะ จุดขายที่สำคัญของโรงแรมอีกอันหนึงก็คือสระว่ายน้ำใหญ่ ติดริมแม่น้ำกก ที่สามารถมองเห็นวิวแม่น้ำกกได้ด้วยนะคะ สระว่ายน้ำมีเครื่องเล่นและสไลเดอร์สำหรับเด็กๆ รับรองว่าต้องถูกอกถูกใจน้องๆ หนูๆ แถมใกล้กับสระว่ายน้ำยังมี Kids Club นะคะ เป็นจุดที่ให้เด็กๆ ได้ทำกิจกรรมศิลปะไว้ให้เด็กร่วมสนุกกันด้วย สายกิจกรรมกีฬาไม่ต้องห่วงเลยนะคะ โรงแรมก็มี running track นะคะ เป็นช่องทางเดินวิ่งติดริมแม่น้ำ มองออกไปก็เห็นวิวแม่น้ำสลับกับสวนสีเขียวสวยๆของโรงแรม อากาศดีมากๆเลยค่ะ ถ้าคุณต้องการวันพักผ่อนในบรรยากาศที่เงียบสงบเป็นส่วนตัว มีวิวแม่น้ำและเขาสุดสวย ให้ผ่อนคลายได้นั่งมองทั้งวันนะคะ โรงแรม The Riverie by Katathani นะคะ เป็นที่หนึ่งที่แนะนำควรหาโอกาสไปพักสักครั้งหนึ่งนะคะ จะพบความสุขแบบไร้ที่ติจริงๆนะคะ
EcoCom Shop ผู้นำระบบอุปกรณ์โทรศัพท์ call center ครบวงจร ตัวแทนจำหน่าย VoIP Gateway แบรนด์ Dinstar หูฟัง call center แบรนด์ VT และ IT Phone แบรนด์ ATCOM สินค้าทุกชิ้นรับประกันจากโรงงานผู้ผลิตโดยตรง คุณภาพมาตรฐานราคาประหยัด จัดส่งฟรีทั่วประเทศ รับติดตั้งระบบโทรศัพท์ในสำนักงาน โทรศัพท์ระบบ IP โทรฟรีระหว่างสาขา โดยทีมงานมืออาชีพ ให้เช่าระบบโทรศัพท์ที่เน้นการโทรออกจำนวนมาก เช่น งานทวงหนี้ งาน telesales งานขายประกัน เริ่มต้นเพียงหลักพันก็มีระบบโทรศัพท์ที่ช่วยประหยัดค่าโทรออกได้มากถึง 70%พร้อมระบบบันทึกเสียงสนทนาทุกคู่สาย จัดการการโทรออกและรับสายได้ง่ายๆ การันตีโดยผู้ประกอบการทวงหนี้สำนักงานกฎหมายมากกว่า 200 แห่งทั่วประเทศ มั่นใจในการบริการ พร้อมให้คำแนะนำที่จะช่วยให้ธุรกิจของคุณประหยัดค่าใช้จ่ายมากที่สุด โทรปรึกษาฟรีที่ 063 269 8988 เราช่วยคุณประหยัดมากกว่าค่าโทรศัพท์